สวัสดีครับเพื่อนๆครับนี่นะครับเป็น ผลงานของสกายเลยนะครับสกายบอกว่า ถ่ายให้หน่อยนะครับนี่เป็นตึกนะครับสกายสร้างเมืองเลยนะครับ นี่นะครับ มันก็จะมีตึกเยอะเลยนะครับแล้วก็มีถนนด้วยนะครับ นะสกายทำเองเลยนะครับแล้วก็บอกให้ถ่ายให้หน่อยนะครับ <laughs> นะครับ จะเก็บเอาไว้ดูนะครับผม นะครับ เรามาดูรอบๆเมืองกันเลยนะครับ ไม่แน่นะครับอนาคตนะครับอาจจะเป็น คนออกแบบ ผังเมืองเลยนะครับ นี่เลย เป็นคนทำเองเลยนะครับ มันดูเหมือนไม่มีอะไรนะครับแต่ก็เป็น เรื่องของความคิดสร้างสรรค์นะครับนะ เป็นความสุขนะครับ ความคิดสร้างสรรค์ของเด็กนะครับแต่ก็ดูแล้วมีสาระดีนะครับผม นะครับเพื่อนๆฝากกดไลค์กดติดตามให้น้องสกายด้วยนะครับ สวัสดีครับ นะครับ นี่เลย